สวัสดีครับชาวมีนครับผมจาณัฐการแก้วเพิ่มตูดวงชาวมีนช่วงดาวราหูกับดาวพฤหัสย้ายราศีอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ชาวมีนคือท่านที่เกิดลัคนาราศีมีนนะครับอยู่วินาศของดวงเมืองและดวงโลกนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับ นะหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมถึงวันที่สิบสองเมษายนของทุกปีก็ดูประกอบกันได้นะครับ ก่อนอื่นมาดูดาวราหูนะครับในช่วง ปีครึ่งที่ผ่านมานะครับตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับดาว ราหูเจ้าเรือนวินาศจรอยู่เรือนสหัชชะนะครับในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ ชาวมีนนะครับนะถ้าดาวราหูเสียก็อาจจะทำให้ชาวมีนจะมีปัญหากับญาติพี่น้องนะครับนะ อาจจะสร้างบางคนก็สร้างความเดือดร้อนให้กับญาติพี่น้องนะหรือมีปัญหาขัดแย้งกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะครับ แต่เป็นช่วงบางคนก็เป็นช่วงที่รักญาติพี่น้องมากนะครับนะ ดาวราหูอยู่สหัชชะนะมักจะทุ่มเทให้กับญาติพี่น้องอย่างเต็มที่แต่บางคนก็มักจะผิดหวังนะครับ เราทุ่มให้เขาเต็มที่แต่เขาก็ไม่เต็มที่กับเรานะครับ แม้แต่เพื่อนฝูงก็เหมือนกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ยิ่งถ้าดาวราหูเดิมเสียจร มาเป็นกาลีมาทับดาวพุธคู่ศัตรูเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะมี ปัญหามีปากมีเสียงหรือมีคดีความเกี่ยวกับญาติพี่น้องได้เหมือนกันนะครับการติดต่อธุรกิจการขนส่งก็มักจะเจอปัญหามีติดขัดนะครับไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ หลังจากวันที่สามสิบมีนาคมไปแล้วนะครับดาวราหู จรเข้า อยู่เรือนการเงินนะครับ สามสิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีครึ่งนับจากนี้ไปนะครับ ชาวมีนต้องระมัดระวังพิษสงของดาวราหูเหมือนกันนะครับ ดาวราหู เป็นดาวบาปเคราะห์เข้าเรือนไหนก็ทำลายเรือนนั้นนะครับดาวราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับ ยิ่งดาวราหูของใครเดิมเสียเนี่ยนะครับ มาจากอริมรณะวินาศ จรมาเป็นกาลีทับดาวพุธคู่ศัตรูเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ชาวมีน มีคดีความเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะเป็นคนใช้จ่ายเงินเยอะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ถือว่าเป็นช่วงดาวราหูล้วงทรัพย์นะครับ ราหูเป็นสองเป็นสี่กับสิบสองกับลัคนาถือว่าเป็นดวงร้าวนะครับ ต้องไม่ประมาทในการใช้จ่ายเงินนะครับและราหูอยู่ตรงนี้ก็เป็นคนที่ใจใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ คิดอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อนะครับทำให้ถังแตกได้เหมือนกันนะครับ อาจจะทำให้เงินช็อตได้นอกจากนี้ ถ้าราหูเสียจรมาเป็นกาลีเนี่ยบางคนก็อาจจะลุ่มหลงมัวเมาอยากรวยทางลัดนะครับบางคนเขาไปพัวพันเกี่ยวกับ ธุรกิจสีเทานะครับนะ หรือใครที่ต้องการไปลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโอกาสเสียหายเยอะนะครับ ในในด้านดีนะครับถ้าดาวราหูเดิมของใครดีเป็นเกษตรมหาอุดมหาจักรราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีจากดาวราหูนะครับยิ่งดาวราหูจรมาเป็นสีจรมาทับดาวเสาร์คู่มิตรก็มีโอกาสได้เงินจากดาวราหูเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะได้โชคลาภแบบฟุกๆนะครับได้เงินก้อนใหญ่จากดาวราหูรวยชั่วข้ามคืนนะครับ คนที่ บางคนทำรวยจากธุรกิจสีเทาเหมือนกันนะครับ บางคนรวยมีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศนะครับ หรือได้เงินกับค้าขาย นำเข้าส่งออกนะครับบางคนก็อาจจะ ได้เงินมาจาก การปราบปรามยาเสพติดหรือทุกธุรกิจเถื่อนนะครับได้รางวัลนำจับนะ โดยเฉพาะใครที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฝ่ายปราบปรามมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากธุรกิจสีเทานะครับ เป็นผลงานได้รับรางวัลจากผลงานนำจับนะครับ หรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ การซ่อมแซมนะครับอย่างเช่น ช่างอู่ซ่อมรถหรือช่างต่างๆนะครับมีโอกาสได้เงินจากดาวราหูนะครับบางคนก็อาจจะได้เงินมาลับๆแบบเปิดเผยไม่ได้เงินใต้โต๊ะนะครับ ดาบางคน ได้เงินมาจากต่างประเทศนะครับราหูวินาศนะวินาศแปลว่าต่างประเทศเหมือนกันนะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากต่างประเทศนะครับ หรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ การรักษาพยาบาลนะครับนะ หรือเกี่ยวกับการซ่อมแซมการรื้อตึกนะครับหรือการรีโนเวทต่างๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้เงินจากธุรกิจพวกนี้นะครับ หรือใครขายประกันวินาศภัยประกันชีวิตก็มีโอกาสได้เงินจากดาวราหูนะครับในด้านดีนะครับ แต่ก็ต้องดู ดาวราหูเดิมไม่ดีนะครับของเดิมดีหรือไม่ดีจรมาดีไม่ดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับดาวก็เหมือนเหรียญสองด้านนะครับใคร ตรงไม่ตรงยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันมานะครับ เพราะการดูดวงแบบนี้ก็ดูแบบกว้างๆนะครับบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ การดูดวงที่แท้จริงต้องรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดรู้ดาวกำเนิดและดาวจรนะครับมันจะ แม่นยำชัดเจนกว่านะครับ ต่อไปมาดูดาว พฤหัสนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชาวมีนนะครับดาวประจำตัวดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวและเจ้าเรือนกัมมะนะครับ บางคนการงานก็ไม่ค่อยดีมีปัญหาเยอะนะครับ บางคนก็ตกงานออกจากงาน ทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมีปัญหามีอุปสรรคให้แก้ไขนะครับ บางคนผู้หลักผู้ใหญ่นะ มีปัญหาขัดแย้งกันนะครับไม่ค่อยส่งเสริมเท่าที่ควร นอกจากนี้สุขภาพชาวมีนบางคนที่มาดูดวงเนี่ยนะครับบางคนก็ติดโควิดนะครับเมื่อดาวประจำตัวอยู่วินาศนะครับ บางทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ท้อถอยนะครับอยากอยู่เงียบๆนะในช่วงที่ผ่านมารู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะครับ ชาวมีนเป็นจังหวะดาวพฤหัสเสียนะครับ ในทางโหราศาสตร์เขาบอกว่าดาวทุกดวงดีหมดดาวพฤหัสเสียดวงเดียวก็ถือว่าดวงเสียนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังจากดาวย้ายครั้งนี้ถือว่าดาวราหูอาจจะให้โทษนะครับ ส่วนดาวพฤหัสจรมาให้คุณนะครับหลังจากวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนกัมมะจรมาทับลัคนานะครับตอนนี้ใครมีปัญหาสุขภาพสุขภาพก็จะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ ชาวมีนจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจะมีความสุขมีความสมหวังนะครับปรารถนาอะไรคิดนึกคิดสิ่งใดก็มักจะประสบความสำเร็จสมหวังนะครับ ต่างจากช่วงปีที่ผ่านมานะครับถือว่าโชคดีมากนะครับ ใครที่เคยเจ็บป่วยสุขภาพก็จะเข้มแข็งแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ชาวมีนจะมีความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนะครับตอนนี้พร้อมลุยนะครับ นอกจากนี้ด้านการงานนะครับก็เรียกว่างานทับตัวนะครับ ดาวพฤหัสจรมาเป็นเกษตรทับลัคนาด้วยนะครับเป็นเจ้าเรือนกัมมะจะมีงานเข้ามาการงานจะมั่นคงมากขึ้นนะครับ ใครที่บ่น เบื่อเรื่องงานปีที่ผ่านมางานไม่ค่อยมีปีนี้แหละครับงานทับตัวนะครับ งานจะเข้ามาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงปีนี้ใครตกงานก็มีโอกาสได้งานนะครับใครที่หางานทำก็มีโอกาสได้งานทำเหมือนกัน หรือใครคิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงานก็มีโอกาสได้งานทำนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการงานเรื่องสุขภาพนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นแทบทุกด้านนะครับ จะมีความสุขความสมหวังมีกำลังใจมากขึ้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาว ชาวมีนนะครับในช่วงที่ผ่านมาจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกแย่เบื่อหน่ายนะจากนี้ไปนะครับ เป็นปีที่มีความเข้มแข็งมีความ มั่นคงนะครับ ปีหน้ายิ่งการเงินโดดเด่นเลยนะครับดาวพฤหัสเป็นราชาโชคเข้าเรือนการเงินนะครับเมษาปีหน้าเป็นต้นไปถือว่าจังหวะชีวิตจากนี้ไปจะดีไปอีกห้าปีนะครับ นะขอให้อดทนใจเย็นๆนะครับรอคอยดวงของคนเราก็มีขึ้นมีลงแบบนี้แหละครับไม่มีใครที่จะ ดวงดีตลอดเวลานะครับ ขอแสดงความยินดีกับชาวมีนด้วยครับนะเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาการงานที่ผ่านมาก็จะดีขึ้นแล้วนะครับก็อดทนรอคอยอีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันที่หกเมษายนเออวันที่แปดเมษายนแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าพอดาวพฤหัสประทับจะดีขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะครับเพราะดวงดาวเพิ่งค่อยๆย้ายนะครับองศาก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับเริ่มจากศูนย์องศา นะขึ้นไปถึงสามสิบองศาเนี่ยนะครับดวงดาวก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ และจุดดีของดาวพฤหัสปีนี้นะครับไม่มีการเดินหน้าถอยหลังย้ายราศีเหมือนปีที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาดาวพฤหัส พักองศาเดินหน้าถอยหลังนะครับโคจรเสริฐโคจรพัก แต่ปีนี้ดาวพฤหัสเข้มแข็งมากนะครับถือว่าโชคดีมากทีเดียวนะครับดาวพฤหัสไม่มีการถอยหลังนะ มีแต่พักองศานะครับมีโคจรเสริฐเสริฐก็อยู่ในราศีมีนนะครับ ยังเป็นเกษตรอยู่ดวงดาวยังมีความเข้มแข็งนะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ ขอบคุณชาวมีนและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีนะครับผมจัดรายการวิทยุที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับบางวันก็มีเ เพิ่มวันอังคารวันพุธบ้างนะครับ เบอร์โทรสถานีนะครับเตรียมเมมหรือเตรียมจดได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ หรือต้องการความชัวร์นะครับพิสูจน์ความแม่นก็มาดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ณัฐการได้นะครับตอนนี้ลดครึ่งราคานะครับ พอเข้าเมษาก็จัดโปรพิเศษนะครับเหลือสามเก้าเก้านะครับก็ มาพิสูจน์ความแม่นนะครับไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับ นะก็ขอให้ชาวมีนและทุกราศีที่เข้ามาติดตามรับฟังเนี่ยโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ